สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ที่สุดแห่งคุณไสยอาถรรพ์บาตรแตก แก้ยากมากถึงมากที่สุด คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของอาถรรพ์บาตรแตกกันค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนช่อง ATube เสมอมานะคะ หากท่านไหนอยากให้กำลังใจเพิ่มเติมสามารถร่วมกดปุ่ม Super Thanks ขอบคุณได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับเรื่องของบาตรแตกค่ะ ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าเป็นวิจารณญาณสำหรับแต่ละคนเลยนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจในเรื่องของบาตรแตกสามารถมาร่วมค้นหาความลับบาตรแตกกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ บาตรแตกทางไสยศาสตร์มนต์ดำนั้นมีจริงหรือเปล่านะคะ หากพูดถึงบาตรพระเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นเคยกันดีพอสมควร เนื่องจากบาตรคือหนึ่งในอัฐบริขารที่เป็นของที่พระภิกษุและสามเณรใช้ในการบิณฑบาตนั่นเองค่ะ โดยพระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ว่า บาตรมี2ชนิดเท่านั้นคือ บาตรดินเผาและบาตรเหล็กรมดำนะคะ โดยมีขนาดตั้งแต่ 7 นิ้วถึง 11 นิ้วค่ะ และพระพุทธองค์ทรงห้ามไม่ให้ภิกษุใช้บาตรที่ทำจากวัสดุที่มีค่าเช่น เงิน ทอง ทองเหลือง และทองแดงนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้วัดส่วนใหญ่อนุโลมให้ใช้บาตรที่ทำจากสแตนเลสได้ค่ะ เนื่องจากทำความสะอาดง่ายและสะดวกต่อการดูแล ส่วนฝาบาตรในสมัยก่อนนั้นทำจากไม้ ก็ให้เปลี่ยนมาใช้เป็นฝาสแตนเลสแทน แต่ในบางที่ในภาคอีสานยังใช้ฝาบาตรที่ทำจากไม้อยู่นะคะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับบาตรพระแตก ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีอยู่กับชาวพุทธมานานหลายร้อยปี บาตรเป็นของที่ใช้กับพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่เหมาะที่จะมาปรากฏอยู่ในเคหสถานโดยทั่วไป เนื่องจากเป็นของสูงค่ะ ส่วนความเชื่อในเรื่องของบาตรแตกนั้น จะปรากฏมากในภาคกลางยิ่งกว่าภาคอื่นนะคะ เนื่องจากพระสงฆ์จะได้รับการอบรมถ่ายทอดจากพระอุปัชฌาย์ว่า ให้ดูแลรักษาบาตรของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะมีความเชื่อว่าพระสงฆ์หนึ่งรูปจะมีบาตรได้เพียงหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ ในสมัยโบราณ บาตรทำจากดินเผาหรือไม้ หากเกิดรูรั่ว พระสงฆ์จะต้องชันยาเพื่ออุดรูรั่วนั้น และใช้บาตรนั้นต่อไป จนกว่าจะมีผู้นำบาตรใบใหม่มาถวายค่ะ ในกรณีที่มีการแตกหรือชำรุด พระสงฆ์เท่านั้นที่จะเป็นผู้เก็บรักษา และเก็บไว้ภายในวัด อย่าให้ไปตกอยู่ในมือของคนไม่มีศีลธรรม หรือจิตใจไม่ดี และอาจคิดร้ายต่อผู้อื่น เป็นเรื่องที่พระสงฆ์ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ส่วนสาเหตุที่ต้องมีการเก็บรักษาให้พ้นจากมือของคนจิตใจไม่ดีไม่มีศีลธรรม เพราะคนจิตใจไม่ดีบางคน อาจนำบาตรนั้นไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรได้ เพื่อให้เกิดผลในทางอาถรรพ์กับผู้ที่ตัวเองมุ่งร้ายนะคะ เพราะเพียงแค่นำบาตรนั้นไปทิ้งไว้ตามเรือกสวนไร่นา หรือนำไปโยนใส่ไว้ใต้ถุนบ้านของคนที่ตนเองมุ่งร้าย ก็สามารถทำให้บ้านนั้นเกิดความเดือดร้อน ทะเลาะเบาะแว้ง แตกแยกและหากผู้ไม่มีศีลธรรมผู้นั้นลงคาถาอาคมกำกับชิ้นส่วนบาตรแตกได้ อาถรรพ์ที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าของบ้านหลังนั้น จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยทั่วไปหากบาตรแตกสามารถพบเห็นได้ด้วยตาเปล่า การจะนำบาตรแตกนั้นออกจากสถานที่ จะต้องใช้พระสงฆ์ที่สามารถกำกับคาถาลงอาคมได้ มาเป็นผู้ทำพิธีถอนบาตรแตกนั้นออกไป และทำบุญเสริมให้กับเจ้าของบ้าน เพื่อเพิ่มความสบายใจในกรณีที่ไม่สามารถเห็นบาตรแตกได้ แต่ทราบจากผู้ที่สามารถสัมผัสทางใน ที่เจ้าของบ้านนั้นศรัทธา ก็ต้องทำพิธีถอนเพื่อแก้ไขเช่นเดียวกันนะคะ แต่ความเชื่อที่ว่ามีบาตรแตกในบ้านโดยที่เราไม่สามารถมองเห็น ควรใช้วิจารณญาณว่าได้รับทราบจากผู้ที่เราเชื่อถือได้จริงๆหรือเปล่า เนื่องจากบางครั้งผู้ทำนายทายทักอาจใช้ความคาดเดาเพียงว่าบ้านนี้ไม่มีความสุขได้รับความเดือดร้อน พี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกันจนหาความสุขไม่ได้ จึงนำไปโยงเข้ากับเรื่องบาตรแตก ซึ่งอาจทำให้ผู้รับฟังเกิดความวิตกไม่สบายใจ จนหาความสุขไม่ได้เช่นกันค่ะ วิธีการแก้ไขก็อาจใช้วิธีเดียวกันกับกรณีที่ไม่เห็นบาตรแตก แต่หากไม่ได้เชื่อถืออย่างจริงจังนัก หากได้รับการทำนายทายทักในเรื่องดังกล่าว อย่างน้อยที่สุด ผู้ถูกทักก็ควรทำบุญเสริมบารมีให้กับตัวเอง เท่านั้นเองค่ะ สำหรับการทำบาตรแตกนั้นถือว่าเป็นวิชามนต์ดำที่น่ากลัวมาก สำหรับการทำของใส่กัน เหตุเพราะบาตรนั้นเป็นโควจรของพระภิกษุและเป็นจุดรวมแห่งทาน หากบาตรแตกนั้นจะส่งผลถึงความอดยาก การระงับทาน ดังนั้นวิชาบาตรแตกนั้น การทำใส่กันจึงสื่อถึงความขัดสน การอยู่กิน อันจะนำมาซึ่งปากเสียงกันได้นะคะ สำหรับวิธีแก้ทางวิชาบาตรแตกนั้นทำได้ 4 วิธีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกใช้เมล็ดข้าวและดินที่ประกอบพิธีแรกนาขวัญ ปลูกและโปรยรอบบ้าน พร้อมบริกรรมคาถาว่า พุทโธทำให้หลุด ธัมโมทำให้ดับ สังโฆทำให้สูญ เสนียดจันไรจงหายไปด้วย นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ วิธีที่2 ใช้ตะปูสังฆวานรหรือตะปูธรรมดา นำไปฝากไว้ในโบสถ์1 พรรษา เน้นวัดกลางที่มีการบวช และลงปาฏิโมกข์ประจำ แล้วนำตะปูมาตอกที่เสาบ้าน หน้าต่างประตู พร้อมบริกรรมคาถาว่า พุทโธทำให้หลุด ธัมโมทำให้ดับ สังโฆทำให้สูญ เสนียดจันไรจงหายไปด้วย นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ วิธีที่ 3 หาบาตรแตกที่ทำใส่เรา แล้วห่อด้วยจีวรขาดนำไปทิ้งแม่น้ำ กล่าวคำต่อพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พร้อมบริกรรมคาถาว่า พุทโธทำให้หลุด ธัมโมทำให้ดับ สังโฆทำให้สูญ เสนียดจังไรจงหายไปด้วย นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ และมาถึงวิธีสุดท้ายวิธีที่ 4 วิธีที่หนักที่สุด แต่ไม่แนะนำให้ใช้คือ การใช้ประจำเดือนแรกของสาวพรหมจรรย์ ล้างอาถรรพ์บาดแตกที่ลงอาคมไว้ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดอาถรรพ์คาถาบาดแตกที่สุดแห่งคุณไสยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ